สวัสดีครับทำงานเหมือนเดิมครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้พาไปดูว่าวันนี้ทำอะไรครับ วันนี้จุดเตาใหญ่ครับ เตานี้เป็นเตาเผาถ่านแบบไร้ควันเจ็ดร้อยลิตรนะครับ ต้องใช้เวลาจุดประมาณสี่ชั่วโมงเพราะว่าอันนี้ผมจุดไม้ ไม้เกือบจะแห้งแล้วอ่ะไม้มันเปลือกมันเริ่มร่อนแล้วมันกำลังจะแห้ง ครับผมอันนี้ก็จุดได้ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆเกือบสี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอีกสักพักนึงน่าจะติดแก๊สแล้วครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มละกำลังเริ่มคายแก๊สแล้วครับ เดี๋ยวไปดูเตาเล็กก็จุดเตาเล็กกันด้วยครับ เตาเล็กก็เตาเตานี้เตานี้ดับไปแล้วครับ เตานี้ดับไปแล้วนี่ไฟดับไปแล้วเหลือเตานี้เตานี้ จุดทีหลังก็เลยติดทีหลังนะครับ เตานี้เป็นเตาเผาถ่านไร้ควันแบบสองร้อยลิตรอันนี้เพิ่งเพิ่งติดเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่มีไฟไฟออกปล่อง มันก็มีแค่นี้แหละครับงานวันนี้ และอันนี้ก็เป็นถ่านที่เราเก็บวันนี้ตอนเช้าครับเก็บเมื่อเช้าแล้วก็ได้ถ่าน แล้วเดี๋ยวเราก็จะแพ็คตอนเย็นครับผมโอเคครับบ๊ายบาย